เคาะไป คือกัน พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่างหน่อยช่างแต่งมื้อนี้จะพาพี่น้องมา DIY จากประโยชน์จากท่อ PVC พี่น้อง ท่อ PVC สามารถเอามาใส่ประโยชน์ ได้หลายๆวิธีบ่ว่าจะเป็น108วิธีพี่น้องมื้อนี้จะมาพาพี่น้องมา DIY เป็น อาจจะเป็นวิธีที่101ก็ได้พี่น้องมามื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ด นี่พี่น้องเฮ็ด คันเลื่อยตัดเหล็กพี่น้องตัดเหล็กตัดท่อ PVC พี่น้องเฮาตัดจังซี่พี่น้องตัดจังซี่ มันจับตัดยากพี่น้อง ดังนั้นเฮาจะมา DIY ในกรณีที่เฮาบ่มีด้ามเลื่อยตัดเหล็กพี่น้องเฮาจะมา DIY เฮ็ดด้ามตัดจากท่อ PVC มาวิธีการเฮ็ดกะง่ายๆพี่น้องมาเริ่มเลยเศษท่อ PVC พี่น้องเศษท่อ PVC 4หุ่นพี่น้อง ท่อนนี้ช่างหน่อยช่างแต่งตัดมา26เซนพี่น้อง แล้วก็ ท่อนนี้ตัดมา5เซนติเมตรพี่น้อง5เซนติเมตรเฮากะอุปกรณ์ก็มีของงอ2ตัว3ทางตัวหนึ่งแล้วก็ เศษท่อพี่น้อง ตัดมา6เซนติเมตรพี่น้อง6เซนติเมตรตัวนี้ เฮาก็จะมาผ่าพี่น้องผ่าเพื่อจะสอดใบเขาใส่พี่น้องผ่า หลังจากเฮาผ่า เศษท่อที่เฮาตัดไว้6เส้นแล้วพี่น้องเฮาผ่าลักษณะผ่าก็จะฝั่งนี้จะผ่าเป็น2ทางพี่น้อง ผ่าเป็น2ทางไอ้ตัวนี้จะผ่าเป็นทางหนึ่งมา เริ่มประกอบกันพี่น้องปึ๊บ เอามาใส่ ของงอปึ๊บ กดเข้าไป เคาะไป เคาะให้มันแน่น ฝั่งนี้ก็จะใส่เป็น3ทาง ลักษณะจังซี่ เคาะคือกัน ปึ๊บแล้วก็ตัวที่เขาผ่าเศษท่อที่เขาตัดผ่าปึ๊บตัวนี้ ก็จะมาสวมใส่ เคาะ เคาะมันแน่น ตัวนี้ คือกันที่เขาผ่าก็จะมาเคาะใส่ คือกัน ลักษณะก็จะประมาณนี้ ปึ๊บเขาก็จะ เอาใบเลื่อยตัดเหล็กพี่น้องมาใส่ปึ๊บสวมเข้าไป ชึบ สวมเข้าไปปึ๊บ สวมเข้าไปปึ๊บ ก็จะประมาณนี้ เพื่อเฮาเพิ่มในการตัดให้ตัดง่ายดีขึ้นกว่าเก่าก็หาเศษ ท่อมาเพิ่มพี่น้องสวมเข้าไป สวมของงอไปปึ๊บ ใส่ปึ๊บ สวมเฮ็ดที่จับพี่น้อง เคาะตัวนี้ กระแทกลง กด ด้ามมันปุ๊บแต่นี่สวมเข้า เพื่อความสวยงาม เคาะเข้าไปแล้ว ลักษณะ ก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บสวมเข้าไป ปึ๊บ นี่พี่น้อง ลักษณะก็จะประมาณนี้ ด้ามจับ ใบเลื่อยตัดเหล็กเฮาพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายกะหาสกรูมายึดหูน็อตให้มันแน่นไปยึดกัน เจาะปึ๊บ ปึ๊บ มาหลังจากเราเจาะแล้วเราก็จะมายึดสกรู ปึ๊บ ยึดปึ๊บ ฝั่งนี้ก็จะขันคือกันปึ๊บ ตัวนี้ก็จะยึด ขันเข้าไปฟึบฟึบฟึบ ฟึบ ขันแล้ว ก็จะประมาณนี้ มาไปลองตัดเบิ่งพี่น้อง มาหลังจากเขาตัดแล้วเขาจะมาเลื่อยเบิ่ง โอ้ เฮ้ย แจ๋วว่ะเลื่อยได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย สามารถเลื่อยได้จริงพี่น้อง งาน DIY บ่มีสูตรตายโตพี่น้อง นี่อาจจะเป็นวิธีที่101ก็ได้พี่น้องของงาน DIY ท่อ PVC พี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเทคนิคดีๆพี่น้อง